ถึงแม้ว่าคอมพิวเตอร์ผมอ่ะมันอาจจะช้านะฮะ MacBook Air M วัน เครื่องนี้นะมันช้ามันกระตุกบ้าง แต่มันไม่เคยจะเชื่อมต่อไม่ได้ ใช้หลายๆโปรแกรมหรือว่า sync หลายๆโปรแกรมเนี่ยไอตัวเนี้ยมันก็ connect กล้องให้เรา โอเค เดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์การใช้งาน MacBook Air M วัน หรือเรียกว่ารีวิวนั่นแหละเนาะก็จะมีเรื่องของคำแนะนำสำหรับคนที่ซื้อไปใช้งานหรือคำแนะนำสำหรับคนที่ตอนนี้กำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อรุ่นนี้ดีหรือว่าไปรุ่นอื่นนะครับก็จะปนๆกันไปนะหวังว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับผมแบ่งเป็นสองห่วงใหญ่ๆด้วยกันนะครับก็จะมีข้อดีนะฮะก็จะเป็นห่วงหนึ่งนะเป็นช่วงหนึ่งนะฮะอีกส่วนหนึ่งผมจะเรียกว่าเป็นเหตุผลทำไมผมถึงอยากจะกลับไปใช้ Windows พูดถึงทำไมผมถึงอยากจะกลับไปใช้ Windows ก่อนแล้วกันนะก็คือแรกนะสำหรับคนที่ใช้ Windows มาตลอดเนี่ยเราจะชินกับ Multitask บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีประสบการณ์คือได้ยินมามาแหละว่าอ๋อมันเปิดหลายๆโปรแกรมได้แต่ว่ายังไม่ค่อยเข้าใจนะอย่างผมเนี่ยผมเข้าใจลึกซึ้งเลยเพราะว่าผมใช้ Android ผมใช้ Windows มาค่อนข้างนาน Multitask เนี่ยมันจะมีลักษณะก็คือเวลาเราเปิดโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งเนี่ยเราเฮ้ยนึกขึ้นได้สมมติแว็บขึ้นมาอยากจะจดโน้ตเราสลับไปจดโน้ตหรือถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์เราอาจจะแบบว่าดูเว็บไซต์เอ่อ Facebook อยู่แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเอออยากจะเข้าไปดู Excel อ่ะเราก็เปิดสลับไปสลับมาแบบนี้ Multitask ก็คือไอตัวที่เราเพิ่งเข้าอ่ะแล้วเราพับหน้าจอมันยังรันอยู่มันยังทำงานอยู่เมื่อคุณเด้ง pop-up ขึ้นมาปุ๊บมันรันต่อได้ทันทีอันเนี้ยเขาเรียกว่า Multitask ซึ่งผมใช้ Windows ใช้ Android มาค่อนข้างนานมากๆนะผมก็ชินกับแบบนี้คือพอมาเป็น Mac เนี่ยมันไม่ได้ทำงานแบบนั้น Mac เนี่ยเขาจะให้แบบเราโฟกัสมันเหมือนแบบทำให้เราเนี่ยโฟกัสกับงานใดงานหนึ่งนะฮะถ้าเวลาเราใช้งานสมมติเราเปิด Google Chrome อยู่เราจะสลับแท็บ <laughs> สลับแท็บนี้ก็คือแบบเสียวเลยนะสมมติแท็บเนี้ยเป็น Facebook แท็บนี้เป็น Google เนี่ยผมยังเสียวเลยว่ามันแบบเฮ้ยไอ้ Facebook เนี่ยมันยังรันอยู่เปล่า Google ยังรันอยู่หรือเปล่านะคือเหมือนกับว่าต้องโฟกัสงานที่คุณทำอยู่เนี่ยให้มันจบก่อนนะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราอยากจะให้คอมพิวเตอร์ช่วยเหลือเราไม่ใช่ว่าให้เรามาโฟกัสช่วยช่วยเหลือคอมพิวเตอร์นะฮะใช่ไหมจริงๆจริงๆคอมพิวเตอร์มันควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับถ้าเราย้ายเข้ามาใน Apple เรียบร้อยเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องปรับตัวก็คือเราจะต้องแบบโฟกัสกับงานนั้นให้มันเสร็จก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสที่มันจะแฮงก์ก็ได้นะยกตัวอย่างเช่นผมเอ่อใช้งาน โอ บี เอส แล้วผมเนี่ยส่งภาพไปในรูปแบบของ Virtual นะ
อ่าเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูหน้าจอคอมพิวเตอร์ของผมตอนที่ใช้โปรแกรม โอ บี เอส นะครับ คือโปรแกรม โอ บี เอส เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Virtual Camera ไอตัวนี้แหละที่ผมพูดถึงในคลิปนี้นะครับ คือเวลาเรากดกดปุ๊บเนี่ยมันจะสร้าง รูปแบบของ เอ่อกล้องเสมือนขึ้นมานะครับ กล้องเสมือนเนี่ยมันก็คือฉากที่เราจัดเรียงหน้าตาเนี่ยใน โอ บี เอส นั่นแหละ คือถ้าใน โอ บี เอส เป็นยังไงนะครับ กล้องกล้องนั้นเนี่ยกล้องเสมือนนั้นเนี่ยก็คือเป็นแบบนั้นเลย ผมก็เลยใช้ โอ บี เอส เนี่ยเพื่อเป็นรูปแบบของการสลับหน้าจอนะครับ ใช้เป็น switcher นะฮะสำหรับการ live stream บ่อยครั้งนะครับ นี่คือผมใช้ฟังก์ชันนี้บ่อยมากๆนะครับ
คล้ายๆกับว่าในโปรแกรม โอ บี เอส เนี่ยเขาก็จะตกแต่งหน้าตาใส่ลูกเล่นใส่ข้อความอะไรเงี้ยแล้วเราก็ส่งออกไปเพื่อที่จะถ่ายทอดสดกับอีกโปรแกรมหนึ่ง ถ้าผมพับโปรแกรม โอ บี เอส ลงเนี่ยมันจะเหมือนกับว่ามันจะรู้สึกว่าเฮ้ยอ๋อคุณไม่ใช้ โอ บี เอส แล้วใช่ไหมงั้นขอปิดหน่อย <laughs> กลับมาแฮงครับผม คือ ถ้าเราเปิด โอ บี เอส แล้วพับเนี่ยแล้วเราไปใช้โปรแกรมอื่น มันจะเป็นกรณีแบบประมาณว่าเราตกแต่งหน้าตาใน โอ บี เอส เรียบร้อยละแล้วเราก็ส่งภาพจาก โอ บี เอส เนี่ยไปที่โปรแกรม live stream อื่น ถ้าเราทำแบบนี้จนจบกระบวนการไม่มีปัญหา แต่ถ้าเราใช้ โอ บี เอส เป็น switcher หมายความว่าเราจำเป็นที่จะต้องเปิด โอ บี เอส อีกรอบนึงเนี่ย อันเนี้ยมีโอกาสแฮงครับผม ผมเคยแฮงตอนที่ผมสอนนักเรียนในคลาสนะครับ คือผมเนี่ยสอน โอ บี เอส สอนวิธีการใช้งาน โอ บี เอส อะไรเงี้ย แล้วผมเปิด เฮ้ยค้างค้างในระหว่างที่กำลังสอนอยู่ <laughs> ซึ่งของนักเรียนเนี่ยเป็นฝั่ง Windows ไม่ไม่ค้างอยู่แล้ว ของผมอะค้าง ผมว่าเออโอเค ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าอย่างน้อยๆนะให้มันอยู่สองข้าง อยู่ในหน้าจอเดียวกันอ่ะสองข้างอย่าพับลง ถ้าพับลงเนี่ยมีปัญหาแน่นอน บางครั้งเนี่ยผมตัดต่อวิดีโอนะครับ ตัดต่อในคอมบ้างนะ คือในมือถือเนี่ยผมตัดตัดในแอป KineMaster ในคอมผมก็ตัดในโปรแกรม Filmora ถ้าเป็นในมือถือเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับ Windows อ่ะก็คือมือถือในในมือถือสมมติตัดต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยสลับไปแอปอื่นได้ แต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ MacBook ผมตัดเสร็จปุ๊บผม Export เนี่ยผมจะต้องอยู่หน้าจอนั้นจนเสร็จ เพื่อให้มันไม่ error นะครับ คือบางทีสลับไปแล้วก็กลับมามันก็ได้อยู่นะ แต่หลายๆ ครั้งแล้วกัน คือพอเราสลับไปปุ๊บเนี่ยมันจะหยุดการ Export ทันทีนะครับ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยอยากจะรู้สึกอยากจะกลับไป Windows จังเลยนะ อันนี้ข้อที่หนึ่งแต่ก็สามารถปรับตัวได้ อีกอันนึงที่อยากจะกลับไป Windows ก็คือรูปแบบการจัดเรียงโฟลเดอร์ โฟลเดอร์ของ Mac เนี่ยเป็นอะไรที่หาหาไฟล์ยากมาก คือยากเนี่ยไม่พอนะ ไอตัวซอฟต์แวร์ในการค้นหาเวลาที่เราพิมพ์อ่ะ ไอตัว Spot อะไรพวกนั้นนะมันค้นหาไฟล์เราไม่เจอ แม้กระทั่งว่าเรารู้ชื่อเรียบร้อยแล้ว มันก็หาไม่เจอ ผมจริงๆ ใจจริงผมอะถ้าเป็นไปได้นะ ผมอยากจะให้เขาทำเหมือน Windows ที่แบบคือ Directory สมมติถ้าถ้าสมมติเราเราจินตนาการว่าอ่ะจากหน้าประตู เข้ามาในบ้าน ในบ้านมีห้องอีกสามห้อง แล้วอีกสามห้องก็มีข้อมูลอยู่ในนั้น คือมันควรจะเป็นแบบนี้ แต่ Mac เนี่ย มันค่อนข้างสับสน ค่อนข้างสับสน มันจะแยกย่อย เอ่อมันจะมีเลเบล มันจะมีชื่อของมันที่ เออผมผมก็ยังอธิบายไม่ได้ว่ามันเรียงยังไงนะครับ บางทีมันเรียงในสมมุติผมมีโฟลเดอร์ใหญ่ๆก็คือเอ่อ movie หรือว่าภาพยนตร์ บางทีผมเข้าไปในนั้น ผมไม่เจอไฟล์ตัวเองก็มี คือมันเหมือนกับว่าระบบของเขาเนี่ย เวลาที่ไฟล์อะไรเกิดขึ้นเนี่ย มันจะต้อง declare หรือว่ามันจะต้องบอกให้กับส่วนต่างๆรู้ก่อนว่า เฮ้ย อันเนี้ยเป็นไฟล์ชนิดนี้นะ คล้ายๆกับว่าถ้าสมมติแบบเราเเลือกตั้งผู้ว่านะ พอเลือกตั้งปุ๊บ ก็จะต้องมีคนลงนามเพื่อที่จะยืนยันว่าคนเนี้ยคือผู้ผู้ว่าแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะเป็นแบบนั้น แต่มันก็มีข้อดีแบบนี้เนี่ย คือข้อดีก็คือความปลอดภัยก็จะสูงขึ้นนะครับ การขโมยเนี่ยมันก็จะยากเพราะว่ามันไม่เป็นระเบียบไง เออ จริงๆมันดูเหมือนเป็นระเบียบแต่ว่าสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้มันตรงไปตรงมา อย่างน้อยๆนะ ถ้าไม่เพิ่มอะไรสักอย่างเนี่ยเพิ่มอย่างหนึ่งก็พอ สิ่งนั้นก็คือเอ่อเจ้าตัวเจ้าตัวที่มันเป็น directory อ่ะ ไอ้กรอบที่เวลาที่เราพิมพ์ Windows มันจะมี directory ข้างบน สมมติไฟล์นี้อยู่ใน Drive C ใน Drive C ไปที่โฟลเดอร์ user โฟลเดอร์ส่วนตัว แล้วก็เจอไฟล์ อันนี้มันจะเป็นชื่อเลยปรื๊ดคล้ายๆกับเราเข้าเว็บไซต์ ถ้าเราเข้าเว็บไซต์นะมันก็มีลักษณะคล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็เราก็จะเข้าไปค่อนข้างง่าย ถ้าเป็นไปได้เนี่ย Apple เนี่ยผมอยากจะให้มีไอช่องนี้แหละอยู่ เพื่อที่เราจะพิมพ์ตรงนี้ปุ๊บกด enter ปั๊บ หรือว่ากดเอ่ออะไรก็ตามเนี่ย แล้วมันเด้งไปตรงนั้นทันที อันนี้มันจะทำให้ค้นหาไฟล์ง่ายมาก เพราะว่าผมชินกับ Windows มาตลอดไง เวลาผมจะหาไฟล์ ผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ใน directory ไหนเนี่ย ผมก็จะไปคลิกขวา แล้วดูข้อมูลของมันว่ามันอะอยู่ตรงไหน ของผมก็ทำเหมือนเหมือนกันใน Mac แต่หลังจากผมทำเสร็จปุ๊บ ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาไอ้ไอ้ที่ผมค้นหาเนี่ยไปใส่ตรงไหน ถ้ามันมีปุ่มตรงนี้นะปุ๊บใส่วางนะ โอ้โห คือมันจะหาง่ายมากๆนะครับผลที่สองแล้วนะ ก็คือเรื่องของการหาไฟล์โฟลเดอร์ยากมากๆ แต่ก็มีผลดีในเรื่องของข้อมูลไม่รั่วไหลนะครับ เวลาโจรโจรกรรมเกิดแบบโจรแฮกเกอร์เข้ามาเนี่ย งงแน่นอนนะ งงจริงๆนะครับ แล้วมีอะไรอีก มีในเรื่องของความร้อนครับ ความร้อนนี่สูงมากๆ คือผมใช้ผมใช้ตระกูล Windows ที่ราคาต่ำกว่านี้ แล้วสเปคต่ำกว่านี้ ผมว่ามันร้อนแล้วนะ อันนี้ก็ร้อน ร้อนจริงๆ เอ่อ มัน คือ คือถ้าใครที่ใช้ MacBook แล้วเป็นฝั่ง Intel มาก่อนเนี่ย จะร้อนกว่า แต่อันเนี้ย คือมันร้อนเท่ากับคอมพิวเตอร์ เอ่อ โน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กทางฝั่ง Windows ที่เป็น เอา เขาเรียกว่า โน้ตบุ๊กบางเบาอ่ะ อันนี้จะเท่ากันเลย จะความร้อนประมาณนั้นเลย ผมรู้สึกว่า เออ ถ้ามัน ถ้ามันมีการระบายความร้อนที่ดีกว่านี้เนี่ย จะเยี่ยมมากๆนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ซื้อตัวที่มันมีพัดลมก็ได้ ถ้าตัวมีพัดลมเนี่ยอาจจะเย็นนะ ผมอันนี้ผม ผม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาเยอะมากนะ เพราะว่าผมเนี่ยใช้งานในห้องแอร์นะครับ อย่างเนี่ยเห็นไหม ใส่เสื้อกันหนาวเนี่ยคือแอร์อยู่บนหัวผมเลยนะครับ <laughs> มันก็ค่อนข้างเย็นนะครับ อ่ะ มีอยู่ สองสาม ข้อแล้วเนาะ ข้อแรกก็คือ
เรื่องของ multitask เนาะเรื่องของโฟลเดอร์นะครับเรื่องของความร้อนเนาะแล้วเอ่อเรื่องอย่างอื่นเหรอเรื่องอย่างอื่นที่ทำให้ผมอยากจะกลับไปน่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการใช้งาน Touchpad ผมใช้ Touchpad ตั้งแต่สมัยตอนที่ใช้ Windows อยู่แล้วนะครับผมใช้ตัดต่องานอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะครับ คือผมก็รู้สึกว่าเอออันนี้มันลื่นจริงๆนะมันลื่นจริงๆแต่ว่า character การใช้งานเนี่ยมันไม่เหมือน คือ character การใช้งานของทางฝั่ง Windows เนี่ย คือเราสามารถคลิกแล้วก็ลากไปที่ไหนก็ได้โฟลเดอร์ไหนก็ได้แล้วแตะเบาๆปึ๊บปึ๊บแล้วก็ลากไป แล้วสามารถเอ่อ copy สามารถเอ่อเอาวางสามารถ cut เอออันอันเนี้ย cut เนี่ยผมว่าจริงๆถ้าในเนี้ยมีเนี่ยจะดีมากๆ cut เนี่ยมันคืออะไรสมมติเราอยากจะ copy ไฟล์ไฟล์ตัวเนี้ยนะครับแล้วเอาไปวางอีกที่หนึ่งใน Mac เนี่ยเราต้องคัดลอกแล้วไปวางเสร็จปุ๊บเราค่อยมาลบเองแต่ถ้าเป็นคำสั่ง cut เนี่ยผมไม่แน่ใจมันมันอยู่ตรงไหนนะผมหายังหาไม่เจอนะครับอาจจะมีก็ได้นะ คือคำสั่ง cut เนี่ยพอเรา cut ปุ๊บไฟล์ตัวเนี้ยมันจะรอให้เราเนี่ยเอาไปวางที่อื่นพอวางที่อื่นปุ๊บมันจะลบไฟล์ที่เรา copy เมื่อกี้หรือว่า cut เมื่อกี้ให้เราอัตโนมัติอันนี้เป็นข้อดีจริงๆน่าจะมีนะ คือ Copy ไปเถอะนะผมผมไม่รู้ว่ามันมีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะแต่ถ้า Copy ไปได้เนี่ยใน Mac เนี่ยถือจะว่าเยี่ยมมากๆนะครับเราจะได้แบบย้ายไฟล์ได้ง่ายนะบางทีผมก็เป็นคนที่อยากจะจัดระเบียบโฟลเดอร์นะถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยในชีวิตอาจจะรกรุงรังก็ตามนะแต่ว่าในโฟลเดอร์เนี่ยเราก็อยากจะจัดให้มันแบบเข้าที่เข้าทางนะถ้ามีคำว่า cut นี่เยี่ยมเลยนะครับในเรื่องของเอ่อเวลาที่เรากดนะครับถ้าถ้ามือใหม่นะครับที่ยังไม่ชินเนี่ยผมว่ามีปัญหาเพราะว่า Touchpad อย่างของ MacBook Air M วัน ของผมเนี่ยเวลาที่เรากดเนี่ยเราต้องบุ๋มลงไปหนึ่งคลิก แล้วมันมันมีคล้ายๆว่ามันมีอยู่สามชั้นน่ะมันมีกึกกึกอีกทีนึงอ่ะเออมันค่อนข้างที่จะงงสำหรับคนที่ใช้ Windows มาตลอดคนใช้ Windows มาตลอดเนี่ยง่ายตรงไปตรงมาฮะชิมจิ้มปุ๊บลากจิ้มจิ้มลากอะไรเงี้ยง่ายแต่อันนี้มันมีสามชั้นแต่สามชั้นเนี่ยมันก็มี character ของมันแหละนะถ้าใช้บ่อยๆก็ชินแต่สำหรับผมอ่ะผมรู้สึกว่าเอ่อลักษณะการใช้งานของ Windows อ่ะมันดูมันดูใช้ง่ายกว่านะครับมันไม่ต้องมีความซับซ้อนอะไรละ คือถ้าเป็นไปได้นะผมอยากจะให้เอารูปแบบการใช้งานของ Windows อ่ะมาใส่ใน Touchpad ไอ้ตัวนี้เพราะไอ้ตัวนี้มันลื่นจริงๆนะครับมันลื่นมากๆเลยนะครับก็นั่นแหละอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ผมเนี่ยอยากจะกลับไปใช้ Windows นะครับผมมาถึงตรงนี้ละผมสปอยตอนจบเลยแล้วกันคือสุดท้ายแล้วเนี่ยผมอ่ะอยากจะมีทั้งสองระบบนะผมจะไม่ได้ไม่ได้ปล่อยมือจาก Mac แต่ผมอยากจะมี Windows เพิ่มนะครับ อยากจะมีคอมพิวเตอร์ Windows เพิ่มอีกเครื่องหนึ่ง คืออีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากๆของผมนะ ก็คือ Windows เนี่ยมันมีเกมครับ มันมีหลากหลายเลย ส่วน Mac เนี่ยมันไม่มีเกมนะ เวลาผมเห็นแบบสตรีมเมอร์สาวๆเขา stream เนี่ย ผมก็อยากจะเข้าไปเล่นเกมกับเขานะฮะ แต่พอผมใช้ Mac เนี่ย ผม <laughs> ผมไม่มีเกมที่เขาเล่นนะ อันนี้ก็แบบเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมแบบอยากจะใช้ Windows นะครับ ในอนาคตเนี่ยผมซื้อ Windows เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง RAM สิบหก เอ็ม ทู นะ มา part ที่เป็นข้อดีกันบ้างนะครับของ Apple นะครับ ข้อดีหลากหลายอย่างนะครับ หลักๆที่ผมเห็นนะครับ ก็คือเรื่องของ การเชื่อมโยงในโปรแกรมต่างๆ ในการ live stream เนี่ย บางทีเนี่ยเราใช้งานกล้องนะครับ ถ้าเป็นฝั่ง Windows เวลาที่เราเปิดกล้องโปรแกรมที่หนึ่ง โปรแกรมที่สองเนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้ละ จริงๆมันก็มีข้อดีในเรื่องของแฮกเกอร์เหมือนกันนะ เพราะว่ามันมันแฮกเกอร์จะใช้งานกล้องของเราเนี่ยไม่ได้ละ เพราะมันปิดไว้ แต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยสะดวกสำหรับ Mac เนี่ยมันให้ sync กันหมดเลย ไม่ว่าคุณจะเปิดโปรแกรมไหน คุณสามารถใช้กล้องได้เหมือนกัน แล้วโปรแกรมเนี่ยมันสามารถแบบเปิดกล้องได้พร้อมกันหมดอะเออ อันนี้คือข้อดี บางทีเราอยากจะใช้หลายๆโปรแกรมหรือว่า sync หลายๆโปรแกรมเนี่ย ไอตัวเนี้ยมันก็ connect กล้องให้เรา อีกอันนึงคือการเชื่อมต่อกับระบบ Wi-Fi ระบบเอ่ออินเทอร์เน็ต มันไม่ใช่เกี่ยวกับว่าเอ่ออินเทอร์เน็ตแล้วแรงเครื่องเครื่อง Windows กับเครื่อง Mac อันไหนแรงกว่ากันไม่ใช่เรื่องนั้น มันจะเป็นเรื่องของ การเชื่อมโยงโปรแกรมอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นโปรแกรมที่ผมใช้งานส่งภาพหน้าจอมือถือเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ โปรแกรมที่ผมใช้เนี่ยก็คือโปรแกรม Apower ถ้าเป็นทางฝั่ง Windows เนี่ยมีโอกาสบ่อยครั้งมากๆที่มันจะไม่เชื่อมต่อกัน แต่ถ้าเป็น Mac อ่ะ ไม่ว่ายังไงมันก็เชื่อมต่อได้นะ ถึงแม้ว่า คอมพิวเตอร์ผมอ่ะมันอาจจะช้านะฮะ MacBook Air M วัน เครื่องนี้นะ มันช้ามันกระตุกบ้าง แต่มันไม่เคยจะเชื่อมต่อไม่ได้ ถ้าผมกดเพื่อที่จะส่งภาพหน้าจอมือถือของผมเข้าไปที่คอมพิวเตอร์มันจะทำได้เสมอ อันนี้คือข้อดีมากๆนะครับ สมมติตั้งกล้องอย่างเดียวแล้วก็ไลฟ์ไปหลายๆช่องทางอะไรเงี้ย ผมก็ยังเชียร์ Windows อยู่นะครับ แต่ว่า Windows ก็ยังมีจุดเนี้ยจุดเดียวเลย ครั้งไหนที่เราต้องการเชื่อมโยงโปรแกรม มันควรที่จะเชื่อมโยงได้ Windows เนี่ยบางครั้งถ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือว่าตัวเราเตอร์มันมีปัญหานิดนึงเนี่ยมันจะเชื่อมไม่ได้ละ หรือมือถือของเรามีการอัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ยมันมันมันไม่ได้ละ แต่ถ้าเป็น Mac นะฮะมันจะเชื่อมได้ตลอดนะครับ อันนี้คือข้อดีเลยนะหลายๆคนที่ใช้ Mac เนี่ยผมว่าน่าจะติดใจเรื่องของฟอนต์ ฟอนต์คือรูปแบบตัวอักษรของเขามันจะมีตัวอักษรชื่อว่าสุขุมวิท สุขุมวิทนี่แหละเป็นพระเอกเลย เพราะว่า
มันจัดเรียงฟอนต์ได้สวยงาม มันเป็นฟอนต์ modern ที่ผมรู้สึกว่ามันสวยสระหรืออะไรเงี้ย มันก็แบบโอเคออกแบบดีเลยนะครับ สระอิสระอีไม่ซ้อนทับกัน ถ้าเป็น Windows เนี่ยเราก็ต้องโหลดฟอนต์มาเอง แล้วบางทีอ่ะฟอนต์ซื้อแท้ๆนะ มันยังขี่กันนะฮะ ในหลายๆโปรแกรมมันใช้ไม่ได้ มันใช้ได้เฉพาะบางโปรแกรมนะฮะ แต่ตัวเนี้ยเป็นฟอนต์ที่อยู่ในเครื่องเลย เป็นฟอนต์ที่เขาเอามาให้ในเครื่องฮะ คืออันนี้เป็นข้อดีมากๆนะครับ ผมชอบมากๆเรื่องของฟอนต์นะครับ เออ มัน มันต้องใช้ Mac อะ เพราะว่าเขา เขามีเฉพาะที่นี่นะครับ ถ้าเป็น Windows เนี่ยผมก็จะใช้ เอส บี Modern มันก็เป็นฟอนต์ที่สวยงามเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมอยากจะใช้แบบสุขุมวิทมากกว่า เพราะว่าสุขุมวิทเนี่ยมันใกล้เคียงกับพร้อม ไอตัวพร้อมเนี่ยมันก็สวย คือผมอยากได้ ผมใช้ก็ทุกแพลตฟอร์มอะ พร้อมนะฮะ คือพร้อมเนี่ยของผมนะครับ ในฝั่ง Windows เนี่ยมันจะมีปัญหาตอนตัดต่อสระอิสระอีอะไรเงี้ย ผมใช้ Filmora นะฮะ Filmora Wondershare มันก็จะมีปัญหาแบบตัดต่อแล้วมันสระมันขี่กันนะฮะ มัน มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าถ้า เออ ถึงแม้ว่าใน Mac อะมันจะตัดต่อแล้วมันกระตุกก็ตามนะฮะ แต่ว่ามันมีฟอนต์อยู่ผมก็เลยเออต้องใช้นะครับ ต้องใช้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตอน part ต้นเมื่อกี้นะ ว่าทำไมผมอยากจะกลับไป Windows นะ เวลาที่ผมตัดต่อวิดีโอนะครับ Full เอช ดี แถบเดียว MacBook Air M วัน RAM แปด นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า RAM สิบหก เนี่ยมันจะเป็นแบบเดียวกันหรือเปล่านะ คือเวลาตัดต่อเวลาที่เราตัดแล้วก็อยากจะ playback เพื่อที่จะเช็คว่าวิดีโอเนี่ยมันมีความ smooth ขนาดไหนเนี่ย ตัวเนี้ยบางครั้งเนี่ยมันก็กระตุกนะ footage เดียวนะ layer เดียวด้วยนะครับ ก็มีการกระตุกนะ Full เอช ดี นะครับผมใน Filmora Wondershare ซึ่ง Filmora Wondershare เนี่ยไม่ได้ผ่าน Rosetta นะครับ เป็นของมันเองด้วยนะ ยังกระตุกนะครับผมแหมเราต้องพอเรื่องของเอ่อการบ่นของ MacBook ได้แล้วนะ มาชมข้อดีของเขาบ้างนะ อ่าเมื่อกี้มีฟอนต์ใช่ไหมฮะ มีฟอนต์ มีเรื่องของการเอ่อเชื่อมโยง มีการเชื่อมต่อนะครับ เอ่อเรื่องของหน้าจอสวย เออ นี่หน้าจอสวยจริงๆนะครับ สวยมากๆ อีกอันนึงที่ชอบก็คือเรื่องของเสียงนะครับ คือตั้งแต่ผมซื้อไอ้ตัวนี้มาเนี่ย ผมไม่มีความคิดที่จะต้องซื้อลำโพงแยก เพราะว่าเฮ้ยเสียงมันสำหรับผม ผมรู้สึกว่าเสียงมันมีมิตินะ เสียงมันโอเคเลยนะฮะ ถ้าฟังโน้ตบุ๊กทางฝั่ง Windows เนี่ย เสียงมันจะแหบๆ มันจะไม่ได้มีมิติ ไอ้ตัวเนี้ยมีมิติจริงๆนะครับ ถือว่าใช้ได้เยี่ยมเยี่ยมเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่อการรีวิว MacBook Air M วัน ตัวล่างสุดของผมที่ผมใช้อยู่ เหตุผลที่ผมยังใช้อยู่และเหตุผลที่ผมอยากจะกลับไปเป็น Windows นะครับ ก็ประมาณนี้นะ แต่จริงๆก็มียิบยิบย่อยๆ นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่สุดท้ายแล้วถึงแม้ว่ามันจะมี
ข้อดีแบบนี้และข้อที่อยากจะ กลับไปใช้ Windows เนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็มีมีมีความจำเป็นที่จะจะต้องใช้ทั้งสองอย่างนะครับ แต่ตอนนี้มีเครื่องเดียวนะยังไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> อีกเครื่องนึง ถ้ามีตังค์ซื้ออีกเครื่องเครื่องต่อไปเนี่ยจะเป็น Windows แน่นอนนะครับ ถ้ามี Windows เสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็จะปล่อยปล่อยขายนะครับ เรียกว่าปล่อยขายแล้วอัพเป็น เอ็ม ทู RAM สิบหก นะครับ เหตุผลที่เป็น เอ็ม ทู RAM สิบหก เพราะว่าอันเนี้ยมัน RAM แปด แล้วมันกระตุกนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะ RAM หรือเปล่า ผมก็จะอัปเดตไปเป็น RAM สิบหก เออบางคนเขาบอกว่า เอ็ม ทู เนี่ยมันช้ากว่าใช่ไหม ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าผมไม่ได้ใช้งานหนักไง ผมแค่อยากจะได้ดีไซน์ใหม่กับ RAM สิบหก เท่านั้นนะครับ ก็นั่นแหละก็เก็บไว้ทั้งสองอันนะครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับที่กำลังเล็งอยู่นะ ถ้าจะซื้อ เอ็ม วัน นะครับ ผมแนะนำว่าเพิ่มเงินอัพแรมขึ้นไปนะครับ ผมคิดว่าแรมน่าจะมีผลนะครับทำให้มันกระตุกนะ อืม เพื่อนๆอัพแรมนะครับ เพิ่มเงินขึ้นไปนะครับ เพิ่มแรม ถ้าเป็นไปได้เพิ่ม เอส เอส ดี ด้วยนะครับ เพิ่มตัวฮาร์ดดิสก์มันอะ ถ้าเพื่อนๆมีฮาร์ดดิสก์สองห้าหกเหมือนผมเนี่ย มันไม่พอ มันไม่พอจริงๆนะครับ คือต้องคอยมาลบไฟล์เรื่อยๆแบบเนี้ย ไม่สะดวกเลยนะครับ ไม่สะดวกจริงๆนะครับ เพิ่มแรม สิบหก แล้วเพิ่มเป็น ห้าหนึ่งสอง ขั้นต่ำนะครับ จะดีมากๆนะครับ ถ้าใครเล็งอยู่นะ อ่า ส่วนถ้าใครที่รู้สึกว่าเออมัน ติดขัดอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็อยู่ Windows ดีกว่านะครับ เพราะว่าเพราะว่า Windows เนี่ยยังไงก็ใช้งานได้ ยังไงก็ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ แต่ว่าต้องเป็นในเป็นในเรทราคาประมาณนี้นะ สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่นสี่พัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ รับรองเลยลื่นๆนะครับ ลื่นๆจริงๆนะ เผลอๆบางตัวเนี่ยเบากว่าตัวนี้อีกนะครับ เบากว่าเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้แบรนด์นะครับ อยากได้โลโก้ Apple ก็อย่างที่บอกนะครับ RAM สิบหก กับ Hard Disk ห้าหนึ่งสอง ขั้นต่ำนะครับ โอเค วันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ข้างล่างนะครับ ส่วนหน้าจอข้างหลังผมนะครับ หน้าจอโค้งนี้ถ้าใครสนใจนะครับ ผมมีขาย <laughs> ผมมีลิงก์อยู่ข้างล่างแหละนะ แล้วถ้าใครที่อยู่ในละแวกเชียงใหม่และอยากได้จอนี้นะครับ ผมขายมือสองนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะ ราคาต่อรองได้ไหม ก็ลองทักเข้ามาคุยดูนะครับ วันนี้ไปละ สวัสดีครับ
Say you want me. 'Cause I know if you dance with me, so dance with me. Mm-hmm. Dance with me.